คุณน้องนกเนาะค่ะ สวัสดีนฤมล น้องอันก็สวัสดีคุณแม่แสงจันทร์เนาะค่ะเนาะ คุณแม่แสงจันทร์เพิ่นก็มาจากต่อยเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นแต่อันโปรไฟล์เพิ่นขึ้นพวอยู่ เข้าบ่ได้บ่ อ้อยต้อยเนาะค่ะเนาะ เข้าบ้านแม่ลำดวนบ่ได้ แม่นจ้า ว่าซั่น พระอาจารย์ว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพระอาจารย์ สวัสดีคุณพรพาเพลินค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ตุลาเพิ่นก็ทักทายเด้อ คุณพรพาเพลิน คุณพรก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เป็นคนดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ ขอให้พี่น้อง แม่ลำดวนก็บ่มีอิหยังสิแนะนำ ก็บ่มีอันเนาะค่ะเนาะ พี่ว่าซั่น เอา ญาติข้อย แม่ลำดวนก็เป็นคนนั่น สกลนครเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ แม่น้องบัดนี้ น้องบัดนี้ก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็สิขออนุญาตปิดบ้านเนาะค่ะเด้อ พี่น้องนง เจริญพรค่ะแม่ลำดวน กราบนมัสการนะคะ หลวงตาค่ะ เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ที่มาเปิดดวงตาเนาะค่ะเนาะ เราจะทำงานปกติเหมือนเดิม เราจะไม่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ได้อะไรกินข้าวเย็น ทำงานอยู่อันนราธิวาสบ่ลูก น้องปีใหม่เป็นคนอุบลว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เนาะ ขอบคุณมากมายที่มาส่งกำลังใจให้แม่ลำดวนตอนเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ 1 ทุ่มตรงเนาะค่ะเนาะ คุณตุลาจิตสมเนาะค่ะเนาะ คุณพรก็สวัสดีครับ คุณแม่เตี้ยเนาะค่ะเนาะ คุณตุลเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เห็นแต่โปรไฟล์ เห็นแต่คุณพรแม่เพื่อนๆ โปรไฟล์เห็นคุณพรคนเดียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากมาย นึกว่าอยู่อันทางบ้านแม่สมพรเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อแม่สมพรเนาะค่ะ ทรงมิดซีรีหรือทรงเป็นจั่งใดบุ บ่ได้เข้าหาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อันเพื่อนเก่าๆ ก็บ่ค่อยเห็นกัน แม่พิตาเพิ่นก็มาเปิดดวงตาให้เป็นคนแรกค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ น้องปีใหม่ ขอบคุณคุณพรเนาะค่ะเนาะ ให้น้องมีแต่คำขอบคุณเนาะค่ะเนาะ น้องอันก็ส่งเสิร์ฟแตงโมนะคะ แตงโม แตงโมเนาะค่ะเนาะ ปราการเนาะค่ะเนาะ น้องนกก็สวัสดีค่ะคุณอันเนาะค่ะเนาะ น้องนกหรือนฤมลเนาะค่ะเนาะ คุณหนูกร บุตรพรหมก็กำลังรับชม คุณตาเป็นยังไงบ้างคะ ว่าซั่น มื้อนี้ว่าไม้เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เนาะค่ะเนาะ ที่มาโอมเนาะค่ะเนาะ กำลังรับชม กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ น่าจะเป็นนั่นน้องชายไปเนาะค่ะเนาะ คุณพรก็ทักทายครับ คุณพรก็สวัสดี ขันให้ก่อนเด้อน้องอัน น่าจะเป็นสี่คอมเมนต์แล้วเนาะค่ะเนาะ กันให้ก่อนเด้อน้องอันเด้อ เนาะค่ะเนาะ พี่ว่าซั่น เอา ญาติคนยังบ่ทันได้ผ่านนี่ล่ะพี่น้อง โฆษณาก็วิ่งดีดีเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาแล้วคือแม่ลำดวนนี่ก็ส่งอัน เป็นจั่งใดบุพี่น้อง ผู้เพิ่นเบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ งวกหน้างวกหลังบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คล้ายๆ คือจั่งเสียงอันลมหรือเสียงหยังนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวก้อยกันไป จับมือกันไปเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มารายงานตัว มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวอำเภอคลองลานเนาะค่ะเนาะ ก็มีอันญาติๆ อยู่หั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่อำเภอคลองลานเนาะค่ะเนาะ จากแม่กรเนาะค่ะเนาะ เห็นแม่กรกับอันโปรไฟล์ เห็นแม่กรกับคุณพรเนาะค่ะเนาะ นั่งเฮียงกันพะวออยู่หลายๆ เนาะค่ะเนาะ เห็นอ้อยต่อยมาเมื่อกี้นี่ บอบแบบบอบแบบเข้ามา เข้ามาส่องบ่อ้อยต่อยเนาะค่ะเนาะ เห็นบ้านใดเพิ่นเปิดบ้านกะเข้าไปทักทายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิเปิดไฟให้เห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ไปหาเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ มีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ เราต้องรักๆ กันไปด้วยกันเนาะค่ะ ครับ ทักทายคุณน้องนกเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันเพื่อนๆ ทักทายกัน คุณพ่อสุริยนต์กำกำก็กำลังรับชม เพิ่นก็บ้านใกล้ๆ กันพุ้นละ คุณพร คุณแม่ตุลาเนาะค่ะเนาะ ก็บ้านใกล้ๆ กันกับบ้านแม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็เว้าไป เดี๋ยวเพื่อนๆ ก็มาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่ลำดวนก็อาทิตย์หนึ่งก็เปิด เปิดยามมื้อดวนบ่ได้บ่ คุณหน่วยต่อยเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็บ่ได้ไปหาคุณหน่วยต่อยอันหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ นะคะ แม่ลำดวนขออนุญาตปิดบ้านเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วันเสาร์นะคะ พี่ๆ น้องๆ จ้า โอ้โห หลวงตามาก่อนเลย กราบนมัสการค่ะ หลวงตาเสงี่ยมบุญ สวัสดีคุณพรพาเพลินค่ะ เนาะค่ะเนาะ คุณแม่ตุลาเพิ่นก็ทักทายเด้อ คุณพรพาเพลิน คุณพรก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เป็นคนก็สวัสดีค่ะแม่ลำดวน สวัสดีค่ะน้องอัน มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะน้องอาน ขอบคุณมากมายเด้อ ก็ได้กินข้าวแลงเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ทุ่มหนึ่งนี่ก็คือแล้วบ้านใหม่แม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มีซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แต่ละเว้นทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าระบบเพิ่นก็สิดันเพื่อนใหม่มาหาป้าเนาะค่ะเนาะ บ้านโนนสีมาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายนะคะ จากแม่ทองล่าง คุณแม่สุนีรัตน์ก็กำลังรับชม สวัสดีค่ะน้องอาน สวัสดีน้องกันนะคะ น้องอานจ้าเนาะค่ะเนาะ น้องปีใหม่ทักทาย สวัสดีหลวงตาเสงี่ยมเนาะค่ะเนาะ ก้อน สวัสดีแม่ก้อนเด้อ สวัสดีแม่ก้อนก็สวัสดีค่ะ สวัสดียายนก สวัสดีคุณพรค่ะ ตกเนาะค่ะเนาะ บ้านดงมอทองเป็นญาติของเพื่อนผมครับ ว่าจะไปขอส่วนโบสโยนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า ผู้บ่ทันในบ้านก็เป็นกำลังใจให้คือกันคือเก่าเนาะพี่น้อง บางมื้อคันบ่อ่านผิดเนาะค่ะเนาะ น้องปีใหม่อนุบาลนะคะ คุณพรก็สวัสดีครับ คุณปีใหม่เนาะครับ ทักทายคุณน้องนกเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันเพื่อนๆ ทักทายกัน คุณพ่อสุริยนต์กำกำก็กำลังรับชม เห็นเพิ่นไปเก็บมะนาวอยู่สวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เก็บมะนาวบ้างเนาะค่ะ บ้านแม่เตี้ย ชมคลิปให้กันเพื่อนพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายได้ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ หน้าฝน คนสุรินทร์อยู่กำแพงเพชรจ้า ว่าซั่นพระอาจารย์ว่า โอ้ พระอาจารย์เป็นคนสุรินทร์ คุณแม่สุนีรัตน์ก็กำลังรับชม สวัสดีค่ะน้องอาน สวัสดีน้องกันนะคะ น้องอานทำมาหากินเทิงเลี้ยงหลาน ก็ได้แต่เฮ็ดนำบ้าน เฮ็ดสวดมนต์ไหว้พระก็อยู่นำบ้านเนาะค่ะเนาะ มีน้ำฝนตกเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฟ้าหน้าฝน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายได้ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ หน้าฝน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีค่ะ น้องนฤมล น้องนกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายเด้อค่ะเด้อ ทักทายยามมื้อแลงคือเก่าคือตกเนาะค่ะเนาะ บ้านดงมอทองเป็นญาติของเพื่อนผมครับ ว่าจะไปขอส่วนทายและส่งกำลังใจจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพระอาจารย์เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนขอขอบพระคุณมาก ก็เอา 3 วัน วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสกับวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ เห็นนั่นคุณอวยต่อยเข้ามาแบบแบบแบบ เข้าบ้านแม่ลำดวนเหมือนเดิมเนาะค่ะ แม่ลำดวนก็โดนๆมาเปิดบ้านก็จักว่าเป็นจั่งใดดอกคุณพร เป็นนั่น บ่คล่องบ่แคล่วบ่ถนัดโอมเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาทักทายได้เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณแม่ก่อน ป้าบัตรก็สวัสดี สวัสดีไผน้อ คุณเชื่อมต่อมาบ้างเนาะค่ะเนาะ สวัสดี คันบ่ได้อยู่โดน บ่ได้อยู่นานนำก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนๆก็หลายเนาะค่ะ แม่เตี้ยจันเวียงก็กำลังรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เห็นเข้าบ้านแม่ลำดวนบ่ได้บ่เนาะค่ะเนาะ เชิญเด้อค่ะเด้อ